ครับจริงๆวันนี้สนุกมากครับได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างที่ <laughs> อย่างที่บอกไม่เคยทำเลยอย่างคอสเพลย์อะไรเงี้ยครับก็
เออโอเคโอเคเออ
เป็นครั้งแรกเลยที่ได้ออกมาคอสเพลย์ให้กับคนข้างนอกเห็นด้วยครับ แล้วก็จริงๆวันนี้ก็ดีใจได้เจอแฟน ๆ ครับเพราะว่าก็ไม่ได้เจอกัน
นานเหมือนกันครับ
เออพักหนึ่งเหมือนกันครับ
ใช่ครับ ครับ เช่นกันครับ ดีใจมากๆเหมือนกันครับ แล้วก็ที่บ้านนี่ก็เป็นแฟนๆโออิชิอยู่แล้วด้วยครับ ก็ดีใจมากๆที่ได้กลับมาร่วมงานกับโออิชิอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็วันนี้ก็มาในธีมเป็นนักแข่งด้วยครับ
อ่า
ดีใจ
อย่างแคมเปญนี้มีความพิเศษยังไงบ้างอยากจะให้เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ครับ ครับก็พิเศษมากๆครับเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ Oishi เนี่ยมีแค่ฝาเดียวได้ทั้งแลกทั้งลุ้นเลยครับอย่างของผมเนี่ยวันนี้ก็อย่างที่บอกเป็นคอสเพลย์ อาร์ โอ วี ก็เป็นแลก skin กันได้เลยครับเป็น skin ฮีโร่ไบรท์นะครับก็ exclusive มากๆเพราะว่าไม่สามารถซื้อได้นะครับจะต้องได้จากการเอารหัสใต้ฝาไปแลกเท่านั้นนะครับแล้วก็ยังมีรางวัลให้เอ่อแลกกันอีกสามล้านเอ่อมากกว่าสามล้านรางวัลเลยครับอืม
อืมอ่ะวินบ้างค่ะเป็นไงบ้างคะ
ครับใช่ครับ เช่นกันครับ อย่างที่พี่ไบร์ทบอกเลยครับว่าอันนี้เป็นแคมเปญที่ยิ่งใหญ่จริงครับ
อืม
เพราะว่าทั้งแลกและลุ้นเลยครับ คือแลก skin อาร์ โอ วี เสร็จแล้วเนี่ยคุณสามารถเอานำฝารหัสฝาเดียวเนี่ยไปลุ้นต่อได้เป็นลุ้นรถยนต์ได้ครับแล้วก็มอเตอร์ไซค์ด้วยครับ
ครับ อืม กองทัพรถเลยครับ
อ่ะสุดท้ายอยากให้ฝากถึงแคมเปญนี้นิดนึงค่ะ
ครับผมก็โออิชินี่เอาใจคนรุ่นใหม่มากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เป็นคอเกมครับก็นี่เลยเอาไปแลก skin อาร์
อืม
โอ วี นะครับแต่ใครที่เป็นแบบคอลุ้นนะครับก็ไปลุ้นกองทัพรถกันได้ครับก็
อืม
เขาก็ให้เอาใจคนรุ่นใหม่จริงๆครับครั้งนี้
ใช่ครับใช่
อืม
โอเค
แต่คุณ แต่คุณวินไม่ต้องลุ้นรถแล้วเนาะ
รถอ่า
เพราะว่ามีคนซื้อรถให้
ครับได้
ขับได้ไหมครับ
คัน
<laughs> เออ เอาเป็นยังไง
ครับผม
เอาเป็นไงอ่ะ
เล่าเล่า moment วันวันเกิดนิดนึงที่ผ่านมา
ครับ ก็เป็นวันเกิดที่คนอวยพรเยอะที่สุดในชีวิตครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นคนเป็นแบบว่าได้ของขวัญเยอะมากๆเช่นกันครับ
อ่า
ที่สุดในชีวิต
ใช่ที่สุดในชีวิตเลยครับผม
เออ
แล้วก็ได้รถตามที่ฝันไว้จริงๆ
อ่
อืม
แต่ว่าเป็นย่อส่วนครับผม
า
<laughs> ก็คาดว่าคาดว่า
<laughs> เออ
ได้
จะย่อส่วนกันไปอีกหลายๆปีครับ
ได้ซื้ออะไรให้ตัวเองไหมวิน
<laughs> อะไรนะครับ
ได้ซื้ออะไรให้ตัวเองบ้างไหมปีเกิดปีนี้
ยังเลยครับยังเลยครับ
อืม
อืม
ชอบมากครับ คือชอบรถอยู่แล้ว คือตอนเด็กๆผมเป็นคนสะสมรถอยู่แล้วครับ แล้วก็พอพี่ๆเขารู้ว่าผมชอบรถอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ซื้อรถให้ผมกันครับ
อืม ได้มากี่คันคะวันนั้น
โอ้วันนั้น
ครับก็ จริงๆอะไม่คือเราอยากรู้สึกว่าเขาพูดบ่อยว่าเขาอยากได้รถแต่เราก็เลย
สี่ห้าคัน
เออ
แบบได้รถเหรอได้แต่เป็นรถคันเล็กนะครับ
อืมอืม เออ ไม่ให้ของจริงเลยครับวิน
ครับเอ่อพอดีน้องเขาจะชอบสีเป็นแบบเขียวสะท้อนแสงอะไรเงี้ยเราก็ไปหาว่าเขียวสะท้อนแสงอันไหนที่มันแบบเท่บ้างแล้วก็ไอตัวที่ได้มาเนี่ยแบบว่าเขาหยุดผลิตไปแล้วก็
อืม
อืม
อ๋อเป็น limited
รู้สึกว่าแบบ มันค่อนข้างจะมีค่าทางจิตใจอะไรแบบ
อืม
อืม
เป็นคันนี้ครับ
หาซื้อที่ไหนอะหาซื้อ
แล้ววินอืม
ครับสั่งสั่งในเว็บครับ
เออ
สั่งครับ
เออ ยังยังวินเองได้ อืม
ครับ ใช่ คือก็ คือไม่ เราไม่รู้ไงว่า ว่าเขาจะให้อะไรเราอย่างเงี้ยครับ ก็คิดว่าเขาจะให้หูฟังผมกลับหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่ไม่
ผมก็เลย อ๋อ เอ้ย เป็นรถ เป็นรถเออ
อืม
ชอบเป็นของที่ชอบอยู่แล้ว
เออ
ไม่ใช่ผมคน
อะไรเงี้ยครับ
ยังยัง
เดียวด้วยวันนั้นก็
อืม
ครับ
อืม
ทั้ง
เพื่อนๆในโฟมมาก็
ใช่
ลดทุกคนเลย
ฮะ
ลดหมดเลยครับใช่
เออ ถูกใจสุดไหมสีนี้หรือไงฮะ
ถูกใจสุดครับถูกใจสุดแล้วเขารู้ด้วยว่าเป็นรุ่นที่ผมอยากได้
เออ อ่ารู้
<laughs> ใช่
เรียกว่ารุ่นอะไร
ใจเนาะเออ
เป็น Porsche ครับเป็น Porsche ยี่ห้อ Porsche
เออ
เขาอยากซื้ออยู่
จริงๆฝันเราฝันอยากจะได้เป็นรถจริงๆเลยไหมคัน
รถจริงๆเลยไหม
ซื้อ
จริงๆ
ใช่
เองก็ได้ไม่ต้อง
เลยไหม
ฝันฝัน
ฝันแล้ว
เออ
ก็อยากซื้อครับแต่ว่ารอรอจังหวะอยู่
อืม
เออ อะอย่าง moment วันเกิดก็มีคนแซวเนอะแบบพี่อีทโทรมาตัดสายแต่พอคนนี้ไลน์มารีบรับเลย
อ๋อ ไม่ได้ตัดสายคือคือตอนที่ไลฟ์อยู่เนี่ยแล้วพี่
รับไม่ได้
เออ
อีทเด้งขึ้นมาผมก็ไม่กล้าจะรับเพราะว่ากลัวมันจะตัดไลฟ์ไปยังไม่ได้บอกลาแฟนคลับเลยอย่างเงี้ยครับแล้วพอดีว่าพี่ไบร์ทเนี่ยส่งส่งคอมเมนต์เข้า
อ่า อ่า
อืม
อ่า
มาพอดีอ่ะทุกคนเห็นพร้อมกันนะงั้นผมไปเลยละกัน
นั่นไงนี่ไงแล้วเขาบอกว่าเธอทิ้งคนเกือบแสนเพื่อไปหาคนคนนี้ยังไงคะ
เออก็เป็นจังหวะ ไม่คือผมกะจะลาทุกคนอยู่แล้วครับแล้วก็ได้จังหวะพอดี
อ่า เออ
ใช่
ไม่ข้อความนั้นมัน impact ยังไงลงมารับดีเนี่ย
เออลงมาดีลง
อะไรนะครับ
ข้อความนั้น
เออ
มาดีเนี่ยเอ็มเทค
มันเออลงมาดี
มันติดเทรนด์เลยนะเธอ
มายังไง
ครับก็ตกใจเหมือนกันว่ามันติดเทรนด์แต่ว่าคือตอนนั้นผมต้องลงไปรับจริงๆเพราะว่าเขามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
อืม อืมอืม
รีบลงไปรับ
เราเรากะจังหวะมายังไง
ครับจริงๆก็มารู้ตอนเช้าเลยครับหมายถึงว่าหลังจากที่เขาติดเทรนกันไปเรียบร้อยแล้วตลาด
เออ
อ่า
วายผมก็เพิ่งจะรู้ครับผม
อ่า ยังไงคะเราเราถ้าเราถ้าเขาไม่ปิดไลน์มารับเราจะโกรธเขาไหม
ต้องต้องรับต้องรับหมดจะขึ้นครับ
อ๋อ
ไม่เพราะว่าทุกคนแซวว่าแบบเฮ้ยวินไม่สนใจข้อความอื่นเลยสนใจแต่ข้อความเนี้ย
เออ
เออ
รีบปิดไลฟ์เลย
อาจจะอาจจะถูกติ๊กถูกอันนั้น <laughs> อาจจะเห็นชัด
อืมครับ
อืมอืม
เออ
ครับ
เอออะอย่างนอก
ก็เรียกว่า
เออน้อง
นอกนอกจาก moment แบบนี้แล้ววันเกิดเราทำอะไรให้ตัวเองไหมคะปีนี้
ก็ไปทำบุญครับผมก็มีไปเอ่อเขาเรียกว่า
อืม
บริจาค
ถวายเอ่อสังฆทานตอน
อืม
อืม
ถวายเพล
อืม
ครับผมแล้วก็ไปบริจาคเลือดครั้งแรกในชีวิต
อืม เอาเห
อืมอ๋อเป็นไง
ใช่
รอ
บ้าง
ครับโดยที่แฟนคลับเนี่ยเขาจัดเอ่อเป็นเหมือนแคมเปญที่เป็นบริจาคร่วมกันบริจาคเลือดแล้วผมอ่ะ
เออ เออ
ก็เป็นคนที่กลัวเข็มมากแต่ว่าแบบเออเราก็อยากเป็นคนหนึ่งที่แบบลองไปบริจาคดูให้แฟนๆเห็นว่าเออเราก็บริจาคได้นะอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม เออ
เราก็เลยลองดูแต่ว่าคือมันก็ไม่ <laughs> มันก็ไม่เจ็บเลยอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
เออ
เออเขาบอกครั้งครั้งแรกจะแบบเหมือนเวียนหัวจะมึนๆเป็นไหมจะแบบจะเป็นลม
ไม่เป็นเลยครับไม่เป็นอะไรเลยใช่ใช่ครับ
เนี่ยเออ
จะทำใจนานมากกว่าเข็มจะจิ้มเข้าไปจะได้
ไม่เป็นไรเลย โอ้โหก็หลับตาอย่างเดียวตอนนั้นคือแบบมามามาสักทีพร้อมรับแรงอิมแพคแล้ว
เข็มมันใหญ่
เออเออ
<laughs> แต่ก็ไม่ไม่ได้เจ็บครับไม่ได้เจ็บครับไม่ได้เจ็บ
อืม
อืม
กับครอบครัวล่ะครับมีโอกาสได้ไปทำบุญอะไรกันบ้างไหมครับ
นั่นแหละครับไปทำบุญกันตอนเช้าครับแล้วก็ไปบริจาคเลือดกันต่อ
อืม อืม
อืม
ครับ
เขาให้พรยังไงครับที่บ้าน
จัดโปรเจกต์ใช่ครับก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนมากเลยครับโปรเจกต์เยอะมากๆครับก็พยายามจะไปเก็บให้ได้ทุกที่แต่ว่าก็เก็บเท่าที่ได้จริงๆครับผม
อืม
อืม
อ๋อครับผมเห็นแล้วครับเห็นในรูปครับอันนั้นก็ไม่รู้จะไปเก็บยังไงเนาะมันอยู่นอกโลกก็ <laughs> เอ่อได้เห็นผ่านรูปครับว่าลงมาก็หน้าซีดเลยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ยัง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 
<laughs> ครับก็ขอบคุณมากๆเรียกว่าแบบไม่เคยคิดเหมือนกันว่ามันสามารถเอารูปเราขึ้นไปนอกโลกได้อะไรอย่าง
อืม ไม่คิดเหมือนกัน
อืม
เงี้ยครับ ก็ขอบคุณมากๆครับเซอร์ไพรส์มากๆครับ
อืม อืม
ครับก็จริงๆไม่ค่อยห่วงอะไรเขาชีวิตโอเคแล้วครับแต่ถ้าจะเป็นห่วงก็เป็นเรื่องสุขภาพครับสุขภาพมัน
อืม อืม
ไม่เข้าใครออกใครครับก็อยากให้ดูแลตัวเองเยอะๆครับ
อ่า
ครับผม
อย่างตอนให้รถพูดแหละเขาคะ
Happy birthday
เฮ้ยมันสั้นนะ เฮ้ยมีอวยพรกว่านี้เลยเหรอ
ก็มีอวยพรกันตอนเป่าเค้กครับก็แบบว่าบอกเขาก็พูดเรื่องสุขภาพนี่แหละเพราะว่าแบบ
อ่า อ่
อ่า
อยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันเราก็รู้สึกว่าสุขภาพสำคัญมากๆเพราะว่า
า
อืม
อาชีพเรามันเอ่อเหมือนเจ็บป่วยไม่ได้ครับมันไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่ทำงานมันมีอะไรหลายๆอย่างที่
อืม
หลายคน
รออยู่เราก็ต้องทำร่างกายให้พร้อมตลอดครับ
ก็แค่นี้ก็หวานแล้วเนาะวินนะ
อืม เออ
หวานไหมคะ อ่ะมางานของเรามั่งดีกว่า ตัดเลย
ตัดบทเลย
อ่ะงานเพลง
ครับ
เออ พี่กับพี่ก๊อฟ
กับพี่กอล์ฟ
อ๋อครับ Sad Movie ใช่ไหมครับ
เออ อ่าฮะ
ก็จริงๆขอบคุณแฟนๆมากครับเพราะว่าโหตอบรับดีมากแบบถึงล้านวิวกันแป๊บเดียวเองแล้วก็เหมือนเขาก็ตื่นเต้นเพราะมันเป็นเพลงที่เหมือนเป็นเพลงแรกของผมที่ไม่ใช่เพลงประกอบซีรีส์ด้วยเป็นเพลง
อืม อืม
อืม
ที่แบบเป็นเพลงจริงๆแล้วก็มีพี่ก๊อฟมา feat ด้วยซึ่งพี่ก๊อฟเขาก็ไม่ผิดหวังอยู่แล้วแบบ
อืม อืม
ทุกผลงานของเขามาตรฐานแบบสูงมากๆแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานพี่ก๊อฟครับ
ยากไหมครับเพลงนี้กับการร้อง
ยากเหมือนกันครับเพราะว่าจริงๆอ่ะอัดอัดวันศุกร์เพลงส่งมาพฤหัส
อืม เออแล้วก็
ก็คือได้ฟังตอนกลางคืนแล้วก็ไปอัดเลย
อ่านอ่านเลย
อ
อะไรเงี้ยครับแต่
อ่า
ืม
ก็แบบพี่ๆเขาทำงานกันมืออาชีพมากแบบ
อืม
อืม
มีคำแนะนำให้เยอะอะไรเงี้ยเราก็แบบทำงานผ่านไปได้ดีครับ
อืม
อืม
ครับ
ก็
กรี๊ดแตกครับ แบบว่าจริงๆชอบชอบมากครับอย่าง
ชอบอยู่แล้วเหรอ
อืม
เพื่อนสนิทผมนี่เป็นแบบเหมือนเป็นแบบแฟนตัวจริงเขาเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็ฟังเพลงกับเพลงพี่ก๊อฟกับกับเพื่อนมาตลอดอะไร
อืม
อืม
เงี้ยแล้วแบบโหวันนี้พี่ก๊อฟอยากทำเพลงกับเราจริงๆหรออะไรเงี้ยแบบ
เออ
อืม
พี่ก็โทรหาเพื่อนแบบดีใจมากๆครับ
อืม
อวดอวดนิดนึง
ไม่นิดเลยครับ
อืม อืม
ใช่ใช่เพราะว่าเราก็อยากอยากมากๆครับคือรู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามีศิลปิน สักท่านหนึ่งที่แบบอยากจะร่วมงานด้วยก็พี่ก๊อฟเป็นชื่อแรกๆเลยที่คิดถึงครับแล้วนี่เขา
อืม
อืม
ทักมาหาเราเองด้วยก็ยิ่งแบบรู้สึกเป็นเกียรติมากครับ
อืม
อืมเอาของพี่วินบ้างจะมีบ้าง
มีวิน
ครับ
ไหมคะร้องเพลง
อ่าจะมีครับเดี๋ยวจะมีเพลงเร็วๆนี้เหมือน
อ่า
เนี่ยเออ
กันครับใช่
จะเป็นยังไงครับเพลงของเราของวิน
แนวไหนอะไรยังไง
เป็นแนว
แดนซ์ไหมครับ
เนี่ย
หรอ
อ่ามีกรุบกริบ
หรอ
แดนซ์กรุบกริบแดนซ์เหรอแดนซ์เหรอ
ครับผม
หลายหลายๆคนจะไม่เห็นภาพเราเต้นเนอะ
ใช่ใช่
เออ
ครับก็อย่าเห็นดีกว่า เอ่อนักเต้นนำครับ
เออ
นำจังหวะไปเลยครับผม
จะได้เห็นน้องวินแบบพอขยับแข้งขยับขาขยับเอวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ต้องรอดูครับรอติดตามรอติดตาม รอติดตามครับผมอืม
เออ
กับเพลงของเขาแซนบูบี้ได้ฟังมั้ง เป็นไงบ้างอ่ะวา
ครับ
แชร์วันแรกเลยครับ
วิจารณ์หน่อย
ก็ ครับเพราะจริงๆผมแอบเห็นก่อนทุกคนเห็นอยู่แล้วครับ
อืม
อ่า
แล้วก็นั่งดูเฮ้ยดีดีเป็น
อืม
อืม
ครับ
เออ
ผมเอาให้ดูครับจริงๆผมแบบภาคภูมิใจผลงานชิ้นนี้มากผมเจอใครผมก็เฮ้ยเพลงผมพร้อมไหมครับเพลงผมพร้อมไหมครับ
เออ ปวดทั้งวันนะครับ
ปวดทั้งวันครับผม
ไม่ได้ส่งให้เขาแค่คนเดียวเนอะให้ให้ทุกคนดูหมด
อืม
ส่งไม่ได้เดี๋ยวหลุดครับต้องเอาให้ดู
พิเศษ
เวอร์จริงๆ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดเรามีเพลงแรกของเราส่งให้เขาดูก่อนบ้างไหม
ครับก็เอ่อให้ที่บ้านดูก่อนดีกว่าที่บ้านน่าจะตื่นเต้นแล้วก็
จริงๆเจอกันเดี๋ยวได้ดู
เออ
เดี๋ยวถ้าเจอกันก็เดี๋ยวให้ดูใช่ครับ
อืมเดี๋ยวเจอกันได้ดูอยู่แล้วครับ
โปรเจกต์ เอฟโฟร์
โอ
ไหมคะอ่ะโปรเจกต์
อ่า
นะ
เอฟโฟร์ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วคะ
อ่าอีกนิดนึงเป็นไงฮะจะจบไปยัง
ครับก็จริงๆถ่ายทำอยู่เรื่อยๆครับ
แล้วก็
อืม
ยัง
น่าจะประมาณยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืมน้อยน้อยเหมือนกันเนอะ
ช้าทำไมช้าจังเลยอ่ะ
หรือว่า
ใช่
ติดตรงไหนฮะ
สะดุดเรื่องโควิด
คือตรงไหนทำให้รู้สึกช้า
ไม่ไม่ติดเลยครับจริงๆเราเราเราถ่ายไปเขาเรียกว่าไงเรามี period การถ่ายที่ยาวเหมือนกันครับ
อืม
อืม
อืมเพราะว่าจริงๆมันก็ on สิงหาด้วยก็มีเวลาแล้วก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆเพราะว่าจริงๆมันเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากครับเรา
อืม
ไม่อยากเร่งรีบในการถ่ายทำคือ อันไหนใช้เวลาตรงไหนได้เราก็เต็มที่อะมันไม่ใช่แค่เราอะทีมงานเขาก็ไม่มีใครปล่อยผ่านเลยครับ
อืมทุกคน
อืมอืม
สิบ take ยี่สิบ take สามสิบ
อืม
take ก็มี
โอ้โห
โอ้โห
ใช่
ครับ
สามสิบเพลงนี่ใครลง
งานละเมียด
ใช่
ใครสั่ง
เหรอ
คือคือต้องบอกว่า
สามสิบเทคใครคะ
เออไบร์ท
ผู้กำกับนี่
เออก็
ไบร์ทลงเหรอ
<laughs> เออ
ก็เกิดอะไรขึ้น
ผู้กำกับเขาละเอียดมากจริงๆครับ
ใช่
เออ
เออเออ
กองนี้คือแบบว่าเขาตั้งใจกันทุกคนมากคือแม้แต่
ครับ
detail เล็กๆน้อยๆคือเขาไม่ปล่อยผ่านจริง
อืม
อืม
แล้วพวกเราก็สนุกกับการทำงานกับกองนี้มากๆครับ
ครับผม ใช่ครับ อืม
แสดงว่าเป็นอีกเป็นอีกเรื่องที่ได้พัฒนาฝีมือเรา
ใช่ครับ
มากๆ
มากๆเลยครับ
อืมอ่ะโอเค
โอเค
ขอบคุณมาก
ครับ